อจะเอารูปให้ดูแล้วลองเดากันดูว่าหมอแก้ส่วนไหนให้เขา ขอบคุณคนไข้นะคะที่หน้าเราไม่เท่ากันหรือเปล่า เพราะหลักๆการแก้ปัญหาโครงหน้าก็คือ หมอจะบอกอย่างนี้ทุกคนเลยนะที่ inbox มา ความไม่เท่ากันของหน้าเนี่ย เราวิธีแก้เนี่ยเราไม่ได้จะทำให้มันเป๊ะนะ มันยากมาก เพราะเดิมเราไม่เท่ากันมาตั้งแต่เกิดแล้ว มันคือโหนกแก้มนั่นเองนะคะ โหนกแก้มในรูปซ้ายมือเห็นไหมจุดแดงๆ มันต่ำกว่าอีกข้างหนึ่ง นะคะ นี่คือส่วนแรกที่หน้าเขาไม่เท่ากันเนาะ แล้วสังเกตว่าหน้าด้านขวามือตอนแรกเนี่ยมีเบ้าตาลึกแล้วก็ร่องแก้มพับ ฉะนั้นอย่างที่บอกมันไม่ได้จำเป็นว่าพออะไรทรุดตัว มันไม่ได้สมมติว่าเคสนี้นะ ไม่ได้หมายความว่าถ้าโหนกแก้มเราต่ำอีกข้างหนึ่งแล้วหน้าเราจะตก เคสนี้คือโหนกแก้มด้านซ้ายมือเนี่ยต่ำกว่าขวามือ แต่อาการหน้าตกใต้ตาลึกร่องแก้มพับขวามือเป็นเยอะกว่า นะคะ จริงๆคนไข้มาทำ lower face นะ หมอใส่ฟิลเลอร์ดึงหน้าส่วนล่างปุ๊บ ทีนี้พอดึงขึ้นไปกระพุ้งแก้มเท่ากันละ แต่สิ่งที่ยังไม่ได้แก้คืออะไร โหนกแก้ม ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจโหนกแก้มเขาว่ามันยุบตรงไหน นะคะ การที่โหนกแก้มมันสูงขึ้นมาได้ทำไง นั่นแหละเราก็ใส่ฟิลเลอร์ไปตรงที่มันยุบตัว เราไม่ได้ใส่ให้มันเกินนะคะ มันมีความยุบตัวของโหนกแก้มเนี่ย